สวัสดีพี่น้องจ๋า ที่เก่าเวลาเดิม มื้อนี้บ่มีแดดจ้า มื้อนี้บ่มีแดด เป็นลมหนาวว้อยๆ มาอีกรอบที่สอง สำหรับเฮือนสาวหน้าลาวมื้อนี้ บ้านสาวหน้าลาวเป็นลมๆ มื้อนี้พี่น้องจ๋า ลมหนาวมาอีกแล้ว มื้อนี้สาวหน้าลาวสิมาเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวสูตรบ้านนอก ก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่สูตรบ้านนอก เฮ็ดง่ายๆ กินง่ายๆ พี่น้องจ๋า สาวหน้าลาวมีฟ้าไทย น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเข้มข้นพี่น้อง ฟ้าไทยน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเข้มข้น ห่อสีเขียว เรามีตัวนี้เราก็ได้กินก๋วยเตี๋ยวแบบแซ่บอร่อย เทลงไป อย่าฟ้าวใส่หลายเด้อ มันสินัวโพด กะดูก่อน มันเข้มข้นแฮงพี่น้องจ๋า เบิ่งติล่ะ สาวหน้าลาวใส่ส่ำนี่คือเปลี่ยนสีเลยเด้อพี่น้อง เฮาสิเฮ็ดน้ำซุปอยู่นี่ แล้วก็เอาผักเอาหยังเอาใส่นี่เลยพี่น้องจ๋า เฮาสิปรุงเพิ่มเติม โดยการเติมน้ำตาลลงไปอีกเล็กน้อย เพื่อความหวานกลมกล่อม เติมฟ้าไทยลงไปอีกนิดนึง ซิมเบิ่งไปนำ ใส่ไปนำ ฟ้าไทยเพิ่นมีอยู่สามรสชาติเด้อพี่น้อง มีสีเขียว สีฟ้า แล้วก็สีหยังล่ะ สีอ่อนๆ ฟ้าเหลืองๆ ซิมเบิ่ง อ่ะ โอเค เติมผงนัวลงไป ผงนัวลงไป เลิศละเด้อพี่น้อง เลิศละเด้อ ใส่ส่ำนี่ก็ได้กินก๋วยเตี๋ยวแล้วพี่น้องจ๋า ถ้ามักน้ำดำๆ อีก ถ้ามักน้ำดำๆ ให้ใส่ซีอิ๊วดำลงไปอีกเด้อพี่น้อง แต่ว่าสาวหน้าลาวบ่ต้องการเอาดำมากมื้อนี้ เอาลูกชิ้นของเรา โกรวย มื้อนี้สาวหน้าลาวได้ลูกชิ้นโกรวยมาพี่น้องจ๋า ซื้อมา อันถุงนี้ครึ่งกิโล 500 กรัม ใส่ลงไป สาวหน้าลาวบ่ใส่ บ่มีเนื้อหมูเนื้อหยังเด้อมื้อนี้เด้อ ก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่ลูกชิ้นจ้ะ บ้านนอกทำกินเองนะจ๊ะ ตัว เฮ็ดแนวกินอย่าไปเฮ็ดยากพี่น้องจ๋า เฮ็ดกินง่ายๆ มันก็แซ่บแล้ว อ้าว ผักของเฮาลงไป ผักกะหล่ำ กะหล่ำซื้อมา 10 บาท หัวบักใหญ่ ผักบุ้งบ่มีบ่ต้องใส่ เฮ็ดกินแบบง่ายๆ พี่น้อง เตรียมถ้วยเตรียมบ่วงก่อน เพราะว่าสาวหน้าลาว เดี๋ยวใส่เส้นเข้าไปแล้วก็กินได้เลยพี่น้องจ๋า โอเคแล้วพี่น้องจ๋า น้ำซุปอะไรใดๆ ของเฮานี่พร้อมแล้ว ผักกะเอาลวกแล้ว เส้นหมี่ มื้อนี้สาวหน้าลาวกินเส้นหมี่เด้อ เส้นหมี่ไวๆ เส้นหมี่ไวๆ นะจ๊ะ เอาลงไป เอาลงไป ค่อยเอาลงไป อันนี้อันสิเฮ็ดสำหรับถ้วยหนึ่งก่อน เฮ็ดสำหรับถ้วยหนึ่งก่อนเด้อ ลวก เอาลวกลงในน้ำซุปเลย เดี๋ยวเฮาจั่งสิมาแบ่งใส่ถ้วยเอาพี่น้อง ห่วย คือหลายแท้ ว่าแม่นคีบน้อยๆ บ่แม่นตัวนี้พี่น้องจ๋า เยอะอยู่ เยอะอยู่ ลวก เอาจับเบิ่ง อ้าว โอเค ใส่ถ้วยของเฮาเลย ก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่จ้า ตามด้วยผัก ใส่สารภีก่อนเด้อ ตามด้วยผักแอนลูกชิ้น ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นเด้อพี่น้อง ทำกินง่ายๆ จ้า ไม่ใส่เนื้อจ้ะ บ่มีก็บ่ใส่นะพี่น้อง บ่ได้ไปซื้อ มื้อนี้สาวหน้าลาวบ่ได้ไปตะลงตลาด โอเค น้ำเฮาเอาส่ำนี้ก็พอ น้ำเนิ่มมัน โอเค มาเด้อพี่น้องจ๋า มากินกับสาวหน้าลาวจ้า ใส่ผักโรยแล้วล่ะพี่น้องจ๋า ผักโรยกับกระเทียมเจียวของเรา เอา เดี๋ยวสาวหน้าลาวปรุงก่อน กินก๋วยเตี๋ยวมันต้องปรุงนะพี่น้อง บักพริกป่น บ่ใส่หลายดอกมื้อนี้ ไม่เยอะ น้ำตาลบ่วงหนึ่ง บักนาว บ่มีน้ำส้มสายชู ใส่บักนาวเด้อมื้อนี้เด้อ หอม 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 <coughs> โอ้ ขออนุญาตเด้อพี่น้อง ข้อยฉุนบักพริกผง อุ้ย มันหอมใส่กันกับน้ำบักนาว ก๋วยเตี๋ยวสูตรบ้านนอกจ้ะ บ้านนอกเฮ็ดกินเอาเอง โอ้ ส้มโพด ส้มโพดพี่น้องจ้ะ เอาเปรี้ยวหวานแล้วกัน ขอปรุงเปรี้ยวหวานแล้วกันนะจ๊ะ ใส่หน่อยเดียวนึงก็ส้มเนาะ น้ำบักนาวก็ได้ บักนาวบ้านพี่น้อง เก็บมาเดี๋ยวนี้ล่ะ อ่ะ ซิมเบิ่ง ว้า ได้ที่แล้วพี่น้องจ๋า มากินกับสาวนาลาวบาดนี้ คุ้มวัด เฮ็ดหม้อหนึ่ง ลูกชิ้นโกรวยนี่เลิศ เลิศดีๆ เด้อพี่น้อง ลูกชิ้นโกรวยสุดยอด เอาตามจริงเด้อพี่น้อง กินก๋วยเตี๋ยว พวกเมนูเส้นนี่ สาวนาลาวมักกินเส้นหมี่ สาวนาลาวมักกินเส้นหมี่เด้อ เลิศ น้ำซุปข่อยฟดลวงๆ เลย หอมน้ำบักนาว หอมบักนาว ว่าแต่มีฟ้าไทยนี่ก็ได้กินแล้วพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยว เฮ็ดง่ายๆ อย่าไปปรุงยาก แซ่บเวอร์อีกแล้ว แซ่บเวอร์อีกแล้ว ว่าแต่มีลูกชิ้นแซ่บ เนื้อบ่ต้องก็ได้พี่น้องจ๋า ที่หนึ่งเลย อย่าไปลวกเปื่อยเด้อพี่น้องเด้อ แต่เป็นเด็กน้อยแม่สาวนาลาวเฮ็ดให้กิน แต่ว่าบ่ได้กินดู๋เด้พี่น้อง ขายข้าวได้เพิ่นจั่งไปซื้อมาเฮ็ดสู่กิน มันทุกข์เนาะ เด็กน้อยสมัยนั้นนั่น ลูกชิ้นนั่น จักแซ่บบ่แซ่บ แต่ว่าฮู้แต่ว่ามันแซ่บ มันอึดมันก็อยาก มันบ่อึดมันก็บ่อยากนะพี่น้อง สมัยแต่กี้มันอึดมันก็อยาก มันแซ่บ เฮ็ดก๋วยเตี๋ยว บ่ได้ใส่ฮอดชูรสละแหม แซ่บบ่ซ้ำ ภาษาได้กินข้าวปุ้นก็ยังแซ่บเนาะพี่น้อง สมัยนั้น แซ่บเวอร์มาก โกรวยนี่เขาเป็นลูกชิ้นเนื้อเด้อพี่น้องเด้อ มีสองแบบ ลูกชิ้นเนื้อกับลูกชิ้นเอ็นเนื้อ อันนี้สาวหน้าลาวซื้อมานี่ เป็นลูกชิ้นเนื้อธรรมดานะ ไม่ใช่เอ็นนะ เอาล่ะพี่น้อง มันสิดนโพด เดี๋ยวคลิปหน้ามื้ออื่นก็จั่งพ้อกัน แต่ว่าเมนูใดบ่จักเลยเด้อ จั่งคอยติดตามสาวหน้าลาว สาวหน้าลาวว่าอยากเฮ็ดข้าวต้มปูอยู่เด้อพี่น้อง ข้าวต้มปู ข้าวต้มปูนา ปูอีพ่อไปก่นอีหลีอีหลอนี่ล่ะ เดี๋ยวสาวหน้าลาวสิพาพี่พาน้องมาลองเฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อ มื้ออื่น ถ้าพ่อสาวหน้าลาวนี่ได้กะปูมา วัตถุดิบหลักของเฮา จั่งมาลองเฮ็ด เป็นเมนูที่สาวหน้าลาวกับแม่นี่เฮ็ดกินตั้งแต่สมัยไปนอนอยู่นาพี่น้องจ๋า แซ่บ เดี๋ยวจั่งมาคอยติดตามกันพี่น้อง แต่ว่าคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องจ๋า ไปก่อนจ้า